ผมแคสเอ็นอยู่ในเกม Genshin Impact ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของคำการอธิษฐานหรือกาชา วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือคือเพิ่งอัปเดตเข้าของแมปอินาซึมะ ซึ่งมีตู้ใหม่เข้ามาคือตู้อายากะ Kamisato Ayaka อยู่ซึ่งหน้าตู้ตัวนี้ ซึ่งหญิงญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชากัน มีเพจอยู่ ยี่สิบหก ตอนนี้ใช้ทีละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เอ้ย เออ หนึ่งร้อยหกสิบ ในการเปิด เราจะเปิดทีละโลกัน โอเคครับ ครั้งที่หนึ่ง เริ่ม โอเค โลแรกไม่มีอะไร ต่อไป ปุ๊บ โลสองเงียบ กระบองโง่ๆ โลที่สาม พุ่ม เป็นหอกโง่ๆ โลที่สี่ พุ่ม ดาบโง่ๆ โลที่ห้า พุ่ม แล้วก็เป็นธนูโง่ๆ มาครบ อ่า ชีวิตนี้ ต่อไปก็คือการเปิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยเปิดมา คือเปิด สิบ <laughs> ไปลุยกันฮะ ปุ๊บ เราสิบเพชรที่สะสมมา ซึ่งเคยหมดตู้ก่อนหน้านี้ไปเยอะมาก นี่จะเป็นวิดีโอแรกของการเปิด มาครับ หนึ่ง สอง ตุ้ม มาละ ลุ้นครับว่าเป็นตัวละ เอาละครับ ก็ต่อไป เฮ้ย เฮ้ย โชคดีนะครับเนี่ย ครับ ถึงดูเหมือนผมเก็บอาการตอนนี้ผมโคตรแบบแบบอยากกระโดดกระโดดขึ้นจากเก้าอี้แล้วก็ร้องตะโกนลั่นห้องดังๆแต่ก็เกรงใจคนข้างห้องนะครับตอนนี้ ไม่คิดจะให้ตัวอื่นหน่อยเหรอ นี่ครับก็ ก็ตามนี้เนาะ